มีสิ่งหนึ่งที่แฟนบอลแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดต้องยอมรับว่าเป็นไฮไลท์ด้านบวกตลอดการทำงานของเอริค เทนฮากช่วง 2 ฤดูกาลที่ผ่านมา นั่นคือไฮไลท์ในเรื่องการผลักดันเด็กดาวรุ่งขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ หลายคนในตอนนี้น่าจะมีความรู้สึกอย่างหนึ่งที่คล้ายกันนั่นก็คือ ปีนี้เอริค เทนฮากจะผลักดันดาวดวงไหนขึ้นมาให้ชื่นใจกันอีกนะ อย่างที่บอกครับว่ามันปฏิเสธไม่ได้ครับกุนซือชาวดัตช์รายนี้ชัดเจนอย่างมากในแง่นโยบายการดันเด็กขอเพียงเก่งพออายุก็ไม่ใช่ประเด็น ตัวอย่างมีให้เห็นเด่นชัดอเลฮันโด การ์นาโชที่ทะลุขึ้นมาแจ้งเกิดตอนอายุราว 17 ปี เช่นเดียวกับค็อบบี้เมนูที่ถูกผลักดันขึ้นมาในซีซั่นล่าสุดบนวัย 18 ปีครับ และไม่ใช่แค่การแจ้งเกิดธรรมดา เพราะทั้งสองรายนี้ก้าวขึ้นมาถือสถานะตัวหลักของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดได้แล้วด้วยนะครับ แถมในนามทีมชาติยังไปได้ไกลด้วยกันทั้งคู่ อเลฮันโด การ์นาโชมีดีกรีแชมป์โกปาอเมริกาครั้งล่าสุด แม้อาจไม่ได้ลงสนามมากมายนัก แต่ก็ชัดเจนว่าคือหนึ่งในดวงดาวของทัพฟ้าขาวที่จะรันวงการในยุคต่อไปจากนี้ ส่วนคอบบี้เมนูแม้อกหักจากยูโร 2024 ได้มาแค่สถานะรองแชมป์แต่ก็ถือเป็นโบนัสในอาชีพที่ไม่มีอะไรจะต้องเสียใจเมื่อมองว่าตนเองก้าวกระโดดพรวดพราดขึ้นมารวดเร็วขนาดไหน ภายในระยะเวลาไม่ถึง 1 ปี นี่คือหลักฐานที่สะท้อนให้เห็นว่าเอริค เทนฮากใส่ใจกับดาวรุ่งของสโมสรมากเพียงใด ซึ่งว่ากันตามความจริงแล้วก็ไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจ เพราะนี่คือหนึ่งในธรรมชาติของบุคลากรลูกหนังที่ติดตาดัตเป็นเรื่องปกติ โค้ชดัตฟุตบอลดัตให้ความสำคัญมากมาโดยตลอดกับระบบเยาวชน และการผลักดันเด็กๆขึ้นมาอย่างจริงจัง ขณะเดียวกันธรรมชาติดังกล่าวนั้นของเอริค เทนฮากก็ยังถือว่าสอดคล้องกับวัฒนธรรมของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดไปพร้อมกันในตัวด้วยนะครับ เนื่องจากแมนยูไนเต็ดเองก็เป็นสโมสรที่ให้ความสำคัญกับผู้เล่นอะคาเดมี่อย่างมากในระดับต้นๆของวงการ การันตีจากสถิติที่น่าสนใจก็คือการที่พวกเขามีผู้เล่นจากอะคาเดมี่สโมสรอยู่ใน matchday วันแข่งขันของทีมชุดใหญ่มาตลอดใน 86 ปีหลังสุดที่ผ่านมา นับเป็นจำนวนเกมเกิน 4,000 เกมขึ้นไปนั่นแหละครับ ซึ่งมันไม่ได้หากันง่ายๆนะครับที่สโมสรแห่งหนึ่งจะมีพื้นที่ให้ดาวรุ่งของตนเองปรากฏอยู่ใน squad วันแข่งของทีมชุดใหญ่มาต่อเนื่องยาวนานมากมายขนาดนี้ เพื่อนๆแฟนบอลที่ชื่นชอบการเล่นกีฬาโดยเฉพาะกีฬาฟุตบอล ก็สามารถแก้ไขจุดอ่อนและพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นได้กับ PSC Performance พัฒนาขีดความสามารถของผู้เล่นเพื่อสร้างผู้เล่นประสิทธิภาพ ด้วยหลักสูตรการฝึกพัฒนาศักยภาพด้านความแข็งแกร่งและความฟิตสำหรับนักฟุตบอลเพื่อยกระดับขีดความสามารถของตัวเอง อีกทั้งยังช่วยลดความเสี่ยงจากอาการบาดเจ็บเรียนรู้เทคนิคและระบบการฝึกจากสถาบันชั้นระดับโลก Exos ซึ่งหากใครสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดที่เพจ PSC Performance Training โดยโคโจ Performance Specialist ได้เลยครับ ตัดภาพกลับมาที่ปัจจุบันอย่างที่เราเห็นกันช่วงปรีซีซั่นเอริค เทนฮากมอบพื้นที่ให้กับเด็กๆดาวรุ่งหลายคนนะครับ ที่โดดเด่นและกำลังเริ่มติดบนริมฝีปากของเด็กผีมากขึ้นเรื่อยๆ ก็จะมีเช่นโทบี้คอยเยอร์ อีธานวิทลี่และแฮร์รี่อามาส โดยเฉพาะในรายของแบ็กซ้ายดาวรุ่งอย่างแฮร์รี่อามาสซึ่งตำแหน่งการเล่นตรงนี้ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปรียบแล้วก็เหมือนทำเลทองนะครับจากการที่เจ้าของตำแหน่งอันดับแรกสุดอย่างลุคชอตกอยู่ในเครื่องหมายคำถาม เรื่องสภาพร่างกายที่เพิ่งหายเจ็บหนักกลับมา และจนถึงตอนนี้เจ้าตัวก็ยังไม่ได้มีช่วงเวลาปรีซีซั่นกับทีมด้วย จากการที่ติดทีมชาติอังกฤษไปลุยยูโร 2024 ขณะที่ตัวเลือกอันดับ 2 อย่างไทเรลมาลาเซียเจ็บโลกลืมและล่าสุดเอริค เทนฮากก็เผยว่าอาจกลับมาได้จริงจังก็ช่วงเดือนตุลาคมทำให้ชัดเจนเลยว่าพื้นที่ตำแหน่งฟูลแบ็กฝั่งซ้ายของปีศาจแดงเป็นพื้นที่ที่เปิดกว้างมากๆในแง่โอกาสสำหรับคนที่มีความพร้อมมากที่สุดที่จะถูกหยิบมาเป็นตัวเลือกให้ใช้งานซึ่งแฮร์รี่อามาสเองก็ถือเป็นผู้เล่นที่มีการพูดถึงกันมาตั้งแต่ซีซั่นก่อนแล้วก็จะมามีโอกาสมากขึ้นในปรีซีซั่นครั้งนี้โดยการเล่นของแบ็กซ้ายวัย 17 ปีถูกระบุว่าเด่นในแง่ของความยืดหยุ่นคล่องตัวโดยเฉพาะการเอาตัวเองให้รอดออกจากสถานการณ์กดดันในพื้นที่แคบๆริมเส้นนอกจากนั้นยังแสดงให้เห็นในเกมกับเรอัลเบติสว่าเป็นแบ็กที่ดูจะประสานงานกับริมเส้นรุ่นพี่อย่างมาคัสแรดฟอร์ดได้อย่างแนบสนิทเข้าใจกันจากรูปแบบของการ overlap ขึ้นหน้าที่สร้างประโยชน์ได้มากกว่าเป็นโทษขณะเดียวกันรูปร่างทรวดทรงลักษณะภายนอกของแฮร์รี่อามาสมองเผินๆแล้วยังบังเอิญคล้ายกับลุคชอด้วยนะครับซึ่งตัวแฮร์รี่อามาสเองก็รับทราบดีในประเด็นนี้ที่มีการพูดถึงกันเรื่องความละม้ายของเขาคล้ายกับลุคชอแต่ตัวของดาวรุ่งวัย 17 ปีเลือกจะมองในแง่ของการนำสิ่งต่างๆจากรุ่นพี่มาถอดบทเรียนศึกษาเพื่อพัฒนาตนมากกว่าจะมองว่าตนนั้นเหมือนกับลุคชอโดยเจ้าตัวกล่าวไว้แบบนี้ครับผมคิดว่าผมสามารถเรียนรู้จากลุคชอได้ในมุมมองของผมเขาคือแบ็กซ้ายที่ดีที่สุดของพรีเมียร์ลีกใน 5 ปีหลังสุดที่ผ่านมาผมเองมักพูดคุยกับเขาเพื่อถามสิ่งต่างๆอยู่ตลอดด้วยตัวของอามาสเองก็ยังทราบดีด้วยว่าตัวเองนั้นมีด้านดีในการเล่นอยู่ตรงไหนและอะไรที่ต้องปรับแก้พัฒนาให้ดีขึ้นต่อไปแน่นอนผมชอบเลี้ยงบอลแต่ก็ชอบเล่นง่ายๆสบายๆและสำคัญคือการเล่นร่วมกับคนอื่นๆผมชอบเห็นแฟนบอลตื่นเต้นด้วยการนำเสนอการเล่นฟุตบอลที่ตื่นตาตื่นใจเวลาครองบอลใน part ของการบิวเกมไม่มีปัญหาเลยส่วนใน part เวลาที่ไม่มีบอลในการครอบครองตรงส่วนนั้นคุณต้องทำงานหนักและทำให้แน่ใจว่าคุณทุ่มเทเต็ม 100% แฮร์รี่อามาสยังได้เผยเห็นถึงทัศนคติเชิงบวกของการเล่นฟุตบอลด้วยความกล้าหาญดุดันซึ่งเกมกับเรอัลเบติสเขาทำให้เห็นว่าแม้กายภาพร่างกายจะค่อนข้างเล็กแต่เขาก็หาได้เกรงกลัวหรือหวาดหวั่นการเข้าปะทะหนักแต่อย่างใดซึ่งเขามองว่าส่วนนี้สำคัญเหมือนการแสดงตัวตนออกมาให้คู่แข่งได้เห็นว่าเขาไม่ใช่เด็กน้อยคุณอาจจะยังเด็กอาจจะอายุน้อยแต่คุณต้องแสดงให้เห็นว่าคุณมีความดุดันก้าวเร้าและสู้ไม่ถอยจากตรงนั้นคุณจะสามารถต่อยอดไปเล่นให้ดีขึ้นได้ส่วนเรื่องการติดทีมปีศาจแดงมาทัวร์สหรัฐอเมริกาครั้งนี้อามัดยอมรับครับว่าเขาเองก็รู้สึกประหลาดใจที่โอกาสดูจะมาถึงตัวเร็วกว่าที่คิดไว้แต่ก็ชี้ให้เห็นว่านี่แหละคือชีวิตนี่แหละคือฟุตบอลนี่คือเกมฟุตบอลสิ่งต่างๆมันมาไวไปไวอะไรก็เกิดขึ้นได้ทุกเมื่อและเมื่อโอกาสมาถึงคุณก็มีหน้าที่ต้องคว้ามันเอาไว้ผมยังไม่ได้พูดคุยกับเอริค เทนฮากมากนักแต่ปรีซีซั่นคือช่วงเวลาแห่งโอกาสที่จะพิสูจน์ว่าเมื่อผมถูกเลือกผมก็สามารถจะแสดงผลงานออกมาได้เราค่อยมาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อลุกกับไทเรลกลับมาแต่ผมชัดเจนในความตั้งใจว่าต้องการเล่นในทีมชุดใหญ่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนอกเหนือจากนี้ตัวของอามาสยังได้กล่าวถึงในด้านการเล่นร่วมกับรุ่นพี่ริมเส้นอย่างมาคาแรดฟอร์ดด้วยนะครับว่ากับมาคาแรดฟอร์ดก็เช่นกันเขาคือหนึ่งในผู้เล่นที่ดีที่สุดของพรีเมียร์ลีกเขาน่าเหลือเชื่อและทำให้การเล่นกับเขานั้นไม่ยากอะไรเขาเข้าใจแนวทางการเล่นของผมซึ่งทำให้ทุกอย่างมันง่ายขึ้นเป็น10เท่าเลยก็ว่าได้ปิดท้ายที่อนาคตหลังจากนี้ตัวของแฮร์รี่อามาสมองเส้นทางการเติบโตของตนเองไว้แบบไหนนับตั้งแต่ผมย้ายมาอยู่กับสโมสรเป้าหมายสำคัญอย่างหนึ่งที่เป็นมาตลอดก็คือการกลุยทางสู่ทีมชุดใหญ่ให้ได้และสโมสรก็ทำให้ผมเห็นเส้นทางดังกล่าวอย่างตรงไปตรงมา คุณเห็นตัวอย่างแล้วเช่นคอบบี้ที่ปีก่อนยังเล่นในอะคาเดมี่แต่ล่าสุดเกมของเขาคือนัดชิงชนะเลิศยูโรก่อนนั้นก็มีกานาโชที่ก้าวเข้าฉากมาตอนอายุ 17 ปีนั่นคือหลักฐานสำคัญว่ามันมีเส้นทางสำหรับดาวรุ่งอย่างเราเสมอในสโมสรแห่งนี้จุดยืนของยูไนเต็ดชัดเจนนั่นคืออายุเป็นเพียงแค่ตัวเลขเท่านั้นขอเพียงคุณเก่งพอคุณก็แก่พอที่จะลงสนามผมเองก็คิดมาตลอดว่าในเกมฟุตบอลนั้นอายุไม่ใช่เรื่องสำคัญถือได้ว่าน่าสนใจและน่าติดตามนะครับ เพราะอย่างที่ตัวของแฮร์รี่อามาสกล่าวไว้ 2 ปีที่ผ่านมามันมีตัวอย่างแล้วสำหรับเด็กทุกคนในทีมปีศาจแดงว่า ภายใต้ยุคสมัยของเอริก เทนฮากนั้นถ้าหากมีความมุ่งมั่นตั้งใจที่ถูกต้อง และมีความพยายามมากพอที่ทางในทีมชุดใหญ่ก็พร้อมรอเปิดกว้างให้ขึ้นมาไขว่คว้าจับจองได้จริงๆโดยที่ตัวของเอริก เทนฮากในการสัมภาษณ์ที่มีบางช่วงตอนถูกถามถึงแฮร์รี่อามาสเขาเองก็กล่าวว่าอย่างน่าสนใจเช่นกันนะครับเราทุกคนต้องพัฒนาตัวเองกันทั้งนั้นแต่เราก็ได้เห็นกันแล้วนี่ถึงศักยภาพที่เรามีจากตัวอย่างที่เกิดขึ้นปีก่อนๆกานาโชแล้วก็คอบบี้ส่วนแฮร์รี่เขาไม่ได้อยู่ไกลจากจุดนั้นด้วยถ้าเราฝึกฝนเขาได้ดีถ้าเราโค้ชเขาให้ดีผมคิดว่าถ้าทุกอย่างดำเนินไปถูกต้อง3เดือนเขาอาจจะอยู่ในขั้นตอนที่เหมาะสมแต่ตอนนี้เขาต้องทำงานหนักไล่ตามถมช่องว่างที่ขาดหายพัฒนาทักษะการเล่นบางอย่างขึ้นมาเพื่อให้คู่ควรจะเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดเพื่อการแย่งชิงตำแหน่งในเกมระดับสูงแฮร์รี่มีพรสวรรค์ที่ยอดเยี่ยมพอจะก้าวขึ้นมาเร็วก็ยังได้ไว้เรามารอดูกันว่าเขาจะทำได้หรือเปล่าดีกว่านี่แหละครับอีกหนึ่งความน่าตื่นเต้นของแฟนบอลปีศาจแดงที่หลายคนตามเฝ้าลุ้นเฝ้าชมกันว่าฤดูกาลที่กำลังจะมาถึงนี้ใครจะเป็นดาวรุ่งดวงต่อไปที่ถูกหยิบจับมานำเสนอสู่สายตาให้แฟนๆได้ปลาบปลื้มกันอีกต่อจากกานาโชและเมนูและนี่ยังสะท้อนวลีคลาสสิกที่ว่าถ้าคุณเก่งพอคุณก็แก่พอได้ดีเช่นกันนะครับ